ไม่ควรเข้าไปในที่ของใครโดยไม่รับอนุญาต โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่มันถูกทิ้งร้างมานาน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมกับเพื่อนๆ อย่างแซม ไมค์ และเจน ตัดสินใจบุกคฤหาสน์เก่าแก่กลางป่าลึก มันเป็นที่ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีผีเจ้าที่เฮี้ยนคอยปกปักรักษา เราออกไปพิสูจน์ความกล้าในคืนเดือนมืด ก้าวแรกที่เหยียบเข้าสู่ตัวคฤหาสน์ อากาศก็เย็นยะเยือกจนขนลุก บรรยากาศเงียบสงัดราวกับไม่มีลมหายใจ สิ่งแรกที่เห็นคือกรอบรูปครอบครัวเก่าแก่ที่บิดเบี้ยวบนผนัง เราเดินสำรวจห้องโถงกว้างที่ผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์สีขาวโพลน แซมสัมผัสได้ถึงลมเย็นแปลกๆ พัดผ่านไปใกล้หู เหมือนมีใครกระซิบเบาๆข้างหลัง ส่วนไมค์บอกว่าจู่ๆลิ่มเปียโนก็ขยับเองเป็นทำนองแผ่วๆ จากชั้นบน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เราตัดสินใจขึ้นไปชั้นสอง ระหว่างที่เจนกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างบานใหญ่ ทันใดนั้น กรอบรูปบรรพบุรุษบนผนังก็ร่วงหล่นลงมาแตกกระจายเองโดยไม่มีสาเหตุ แซมกับไมค์รีบเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ผมกลับเห็นบางอย่าง เงามืดทะมึนรูปร่างคล้ายคน ยืนจ้องมองมาจากมุมห้องโถงด้านล่าง สายตาเย็นเยียบนั้นเหมือนต้องการจะบอกให้เรารู้ว่า ที่นี่ไม่ใช่ของพวกแก แล้วสิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งคือแรงสั่นสะเทือนรุนแรงที่มาจากทุกทิศทุกทาง เหมือนคฤหาสน์ทั้งหลังกำลังคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว พวกเราทุกคนรู้สึกเหมือนโดนใครบางคนผลักอย่างแรงพร้อมกันจนล้มลงกับพื้น เจนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ขณะที่เธอเห็นรอยมือเก่าๆปรากฏขึ้นบนกระจกหน้าต่างแล้วจางหายไป เราไม่รอช้า รีบวิ่งหนีออกมาจากคฤหาสน์นั้นอย่างไม่คิดชีวิต ไม่ได้หันหลังกลับไปมองเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกวันนี้ผมยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดี เหมือนมีบางอย่างตามติดมาจนถึงบ้าน มันทำให้ผมตระหนักว่าบางสถานที่ก็มีเจ้าของที่มองไม่เห็น และการรบกวนพวกเขาคือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรกำลังรอคุณอยู่ข้างใน ความกล้าในวันนั้นแลกมาด้วยความหลอนที่ติดตัวไปตลอดชีวิต